Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder <laughs> โอเคสวัสดีครับผมครับผมนายเซลมันโทเกม War Thunder นะครับผมสำหรับวันนี้กับผมนั้น ผมจะนำเสนอ request ของคนคนนี้นะครับผมอ่าขึ้นมา เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเล่นอ่ารถถังอ่า SPAA ของทางฝั่งโซเวียตอ่า rank ไหนก็ได้นะครับผมผมบอกเขาว่าคำว่า tier กับ rank เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะความหมายจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าสำหรับในเกมนี้คือ rank นะครับผมเพราะว่า tier มันจะเป็นของอีกเกมนั้นนะครับเวลาเรียกกันนะ แต่ว่าคำว่า tier เนี้ยมันอยู่มันใช้สำหรับเป็นอ่าระดับขั้นของ modify นะครับอันดูนี่กันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับมันเขียนว่า tier นะครับผมสำหรับสำหรับเกมนี้มันเป็น tier ของ modify นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเรียก tier มันก็ไม่มันไม่เสียหายอะไรหรอกแค่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกมนั้นอะนะครับผม โอเคนะ เอางั้นก็เจอกัน <laughs> เจอกัน โอเคงั้นก็เดี๋ยวเรามาเล่นทางฝั่งโซเวียตกันหน่อยแล้วกันนะครับ S ครับสำหรับ SPAA เป็นรถมันเป็น SPAA ที่ผมผมจะนำเสนอมากๆเลยนะครับผมเป็นที่แบบว่าเป็นรถที่ต่อสู้อากาศยานได้ค่อนข้างจะแจ่มแมวมากๆนะครับผม แล้วก็มันมันค่อนข้างจะถูกด้วยและเพิ่งมาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับผมโอเค ทุกคนพร้อมกันหรือยังนะครับ โอเค แต่แต่แต่ผับ ผมขอนำเสนอรถต่อสู้อากาศยาน ดี เอส DShk GAZ Triple A นะครับผมน่าเป็นรถที่ติดปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มม นะครับผม DShk นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อย่อนะแต่คือว่ามันคือมันมันน่าเป็นชื่อย่อแหละ แต่ว่าผมไม่หาข้อมูลมา มา มามากเท่าไหร่นะครับ มันเป็นปืนกลนะครับโอเคนะครับ มันเป็นปืนมันคือปืนกลนะครับ ถ้าคุณจำได้ดีนะครับ ในอ่าหนึ่งอ่า ไอ เอส สอง หนึ่งเก้าสี่สี่ นะครับผม มันก็มีไอ้ สิบสองจุดเจ็ด อันนี้ อันนี้เช่นกันนะครับ ถามว่าไอ้บ้าเนี่ย มันฆ่าใครได้บ้างไหมนะครับสับปืน สิบสองจุดเจ็ด เนี้ย ผมบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะน้อยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันน้อยมากๆ คือเอาเราเอาเราบอกว่ามันเอาไว้แค่ต่อสู้กับอากาศยานจริงๆ และไอ้ต่อสู้กับเครื่องบินพวกนี้มันต้องอยู่ในระยะที่มันมันใกล้ใกล้ถึงตัวเราอะนะครับ คุณเข้าใจป่ะ มันใกล้ถึงตัวเรามากๆอะนะครับ ถึงจะสามารถพอจะยิงเข้านะครับ แล้วมันก็พอยิงร่วงด้วยนะครับสำหรับ rank หนึ่งนะครับ แต่ว่าใน rank หนึ่งของเราเนี่ย ถามว่าไอ้พวกรถถังพวกนี้มันพอยิงเข้าไหมนะครับ ต้องบอกว่ามันพอยิงเข้านะครับ ต้องบอกว่า <laughs> ต้องพอยิงเข้าจริงๆ และตรงป้อมปืนของมันนั้น มันจะยิงได้อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ก็คือว่าแค่ซ้ายหน้าข้างเอ่อซ้ายหน้าและขวานะครับ ด้านหลังมันไม่สามารถที่จะหันไปได้เหมือนคันคันอื่นๆนะครับ บอกไว้ก่อนเลย มันเป็น SPAA ที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ โอเค งั้นเราเรามาลุยกับกับมันเลยดีกว่านะครับ ก็อ่า DShk เนี่ย GAZ อ่า Triple A นะครับ อยู่ใน rank หนึ่ง Battle Rating หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ Battle Rating หนึ่งจุดศูนย์ นี่คุณไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ มันก็คือพื้นฐานมากๆนะครับ ของเริ่มต้นของคุณเลยนะครับ แล้วก็มีปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มอมอ นะครับผม ความเร็วในการหมุนป้อมปืนอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด องศาต่อวินาทีนะครับ แล้วก็อัตราการยิงอยู่ที่ หกร้อย นัดต่อนาทีนะครับ การ reload กระสุนอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ วินาทีนะครับ ส่วนเรื่องเกราะนะครับผม เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพึงระวังไว้นะครับ เพราะว่าคนดูดิ ทั้งหมดนี้หนาแค่หนึ่งมิลนะครับผม ยกเว้นด้านข้างที่มันหนาสิบห้า ด้าน ด้าน ด้านหลังที่มันจะหนาสิบห้านะครับ ตรงนี้ แล้วก็ปืนก็สามสิบนะครับ ตรงนี้สิบห้าหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ คุณเห็นนะ สิบห้า สิบห้า นะครับ ตรงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือนั่นคือนี่หนึ่งมิล หนึ่งมิล หนึ่งมิลนะครับ ด้านล่างก็ห้าเองนะครับ แล้วก็การเจาะเกราะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่ หนึ่งร้อย เมตร สิบหก มิลลิเมตรที่ ห้าร้อย เมตร และ สิบสอง มิลลิเมตรที่ หนึ่งพัน เมตร ยิ่งไกลยิ่งแย่นะครับ แต่อย่างว่าแหละ มันเอาไว้สู้กับพวกอากาศยานทั้งหลายแหละ เครื่องบินนั่นแหละนะครับ น้ำหนักก็ สามตันนะครับ Engine Power ห้าสิบ เอช พี ที่ สองพันสองร้อย อาร์ พี เอ็ม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็พลข้างในก็มีแค่หมด สามท่าน ไอ้บ้านี่มันถ้ายืนแปลกๆว่ะ คือเอาตามจริงนะ ผมอยากให้มันมีแอนิเมชันที่มันเยอะกว่านี้หน่อยอะสับไอ้พวกที่มันตัวตัวละครพวกนี้นะครับ พวกทหารพวกนี้ให้มันแอนิเมชันแบบอารมณ์เยอะกว่าหน่อย ไม่ใช่แบบว่ามันแค่พยักหน้าอะไรเงี้ย แต่ว่าอ่าแอนิเมชันต้องขอบคุณไอ้พวกที่มันเป็นพวก Carbon เอส พี จี ที่มันยังพอว่าหมุนป้อมปืนอะไรอย่างงี้ให้นะครับ มีการขยับมืออะไรอย่างเงี้ย แต่อยากแต่จะให้มันฟินกว่านี้มันต้องมีแบบว่ากริยาอื่นๆด้วยนะครับ ปลอกกระสุนเนี้ยเด้งออกมาเลยอย่างเงี้ย โอ้โห อะไรอะไรจะฟินมาก จะสมจริงที่สุดเลย เอาเอาตามจริงนะครับ แต่ว่า request เนี้ย ผมก็ผมว่ามันน่าจะถ้าทำนะ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่อลังการเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นการเสริมเสริมสร้างสุนทรีในการเล่นมากขึ้นนะครับ มันยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ สายบ้านนี่นะผมก็อัปเกรดไม่เท่าไหร่เลย แต่ตามจริงนะครับ arcade กับ realistic มันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อะนะ <laughs> สำหรับใน rank หนึ่งนะ แต่อย่างที่หลายๆคนบอกนะครับ ว่าไอ้พวกเกราะบางๆเนี้ย มันเหมาะกับพวกพวก realistic นะ แต่ว่าสำหรับคันนี้มันมันเป็นคันแรกนะครับ ดังนั้นต้องขอรีวิวเป็นแบบ arcade ก่อนนะ แต่ว่าไอ้สำหรับไอ้เจ้าบ้านนี่นะครับ มันเป็นมันจำเป็นที่ต้อง research ถ้าคุณจะเล่นสายทาง SPAA ทางฝั่งโซเวียตนะครับ มันคือสิ่งจำเป็น Research Research อ่าแบบว่าไม่ research ก็ไม่ได้ ถ้าคุณก็ถ้าคุณก็คุณก็ไม่สามารถจะ research ใน rank สองต่อไปได้นะครับ มันจำเป็นที่ต้อง research โอ้ยเชี่ยอ่าครับ คุณดูแล้วกันนะครับ นี่ มันก้มไม่ได้มากนะครับ แล้วก็เวลาหมุนนะครับ นี่ มันได้แค่ มันได้แค่นี้นะครับ อ่าคุณดูนะ มันได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็ทางขวาเช่นกันนะครับ ก็เกือบเกือบร้อยแปดสิบองศานะครับ เกือบเกือบเอ้ย เกินร้อยแปดสิบองศาเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ร้อยแปดสิบองศาเป๊ะๆนะ มันแค่ว่าคล้ายๆเฉยใกล้ใกล้เคียงนะครับ มันเอาว่ามันไม่สามารถจะหันหลังไปยิงข้างหลังได้นะครับ และไอไอไอ gunner นี่มัน <laughs> ผมอยากให้มันมีแอนิเมชันเยอะกว่านี้ ดูดูดูมันทำ <laughs> ดูมันทำอ่าอีกอย่างนึงนะครับ ระวังพวกสิ่งกีดขวางด้วยครับ ไอคันนี้มัน อ่าชน เอ่อชนสิ่งกีดชนสิ่งของแล้วมันพังได้ง่ายเลยนะครับ โอเคนะ โอ้ย คนดูกันอะเดี๋ยวนะ อ๋อ sorry sorry ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบชุดต่อ ห้าสิบนัดต่อชุดนะครับ ไม่ใช่ร้อยนะ sorry sorry ลืมลืมลืม <laughs> ยิงเพลิน โอ้ยประสบเอื้อ โอ้ กูเอา กูเอามันมาทำไมวันนี้ <laughs> เนี่ย อย่างที่เห็นนะครับ มันอยู่ใน rank หนึ่ง แล้วก็มันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้อง research เพราะว่าถ้าคุณต้องการจะ research ไอ้นี่ คุณก็ต้อง research ไอ้นี่ก่อนนะครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่ อ่า คุณต้อง research อ่า Triple A นี่ก่อน แล้วค่อย ถึงจะถึงจะสามารถ อ่า research เจ็ดสิบสอง เค GAZ เอ็ม เอ็ม ได้นะครับ มันคือสิ่งจำเป็น เอ้ย พูดเดียวกันนี่หว่า เอื้อ โอ้โห สองคัน เอื้อ เฮ้ย เอื้อ เฮ้ย โอ้โห ห่างเป็นมา ห่างเป็นเมตร เอื้อ โอ้โห เอื้อ โอ้โห ตายเพราะอาร์ตีอีกแล้ว โอ้โห ห่างเป็นเมตร คุณดูจุดตกดิ โอ้โห ห่างเป็นเมตร นั่นอย่างมันมาแล้ว อาร์ตีมันมาแล้ว ถอยสิ เอื้อ อาร์ตี้อีกแล้ว บัดซบ
Smoke weed every day.
ถอยสิ ถอยสิลูก เออ ถอยสิ อย่างน้อยอ่ะ ก็แอสซิดได้กูก็พอใจละ เออ เออ เอาดิ เอาดิ อือหือ เออ นั่นแหละ โอ้ แพ็คแฟน โอ้เชี่ยโอ้ เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม สาม ถอยเหอะ กูจะพังแหล่เลยเนี่ย เอส โอ เอส บ้าอะไร กูยัง เอส โอ เอส เลยตัวของตัวเองเลย มีคนทะลึ่งมาแถวนี้ทำไมวะ รอ เครื่องบิน อ๋อ มีแต่ฝั่งมัน มีแต่ฝั่งเรา เอ็ม สาม ทำอะไรไม่ได้เลย รอไปนะครับ มีตัวนึงในใกล้ๆเราเลย ใกล้เรามากอะ โอ้ my goodness อย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมานะ อย่าขึ้นมา เตตระ โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ บี ที เซเว่น มาอีกแล้ว บัดซบ โหเด เอาเด อือหือ หันหันสวยๆอย่างนี้แล้วยังฆ่าไม่ได้อีกวะ อย่าพึ่งนะ โอ้ถ้ากูคอตกอีกแล้ว โอ้อะไรวะ เออนั่นแหละมาดิ โอ้โหโอ้โห เอื้ออีกแล้ว อ๋อนี่ไงด่านใหม่นะครับทุกท่านนี่คือด่านใหม่ด่านไซไนนะครับ ไซ ไซไนนะครับผม <laughs> เป็นด่านที่ อ่าเป็นด่านทะเลทรายนะครับเห็นเนี้ยเป็นด่านทะเลทรายโล่งๆนะครับก็มีเมืองอยู่นิดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเห็นถึงแม้ว่ามันดูดูเหมือนโล่งๆนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นเนินนะครับฝั่งเราฝั่งมันจะเป็นเนินเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นรูปเนิน ก็คือขึ้นมาปั๊บก็คุณอาจจะเจอพวกมันเลยนะครับขอเปลี่ยนอันเดิมดีกว่า อันเดิมผมว่ามันยังมีสิทธิ์ค่าได้เยอะกว่าเยอะเลย นี่ผมก็ดูว่าการเจาะเกาะมันก็สูงนะทำไมมันไม่เท่ากันวะ หรือว่าผมเรียกเช็ดผิด เนี่ยไอ้เกอผ่าอย่างเดียวเยอะเลย แล้วมันติดอะไรถังแก๊สอะไรเยอะบนตรงนั้นมันอะ ฮัลโหลอะไรวะนั่นอะโอ้ แล้วก็จุด A ด้วยเนี่ยนะเนี่ยโอ้โหเฉียด อย่านะ High Explosive ก็ฆ่ากูได้นะ แม้ทางฝั่งตัวเองเนี่ยโอ้ยประสบ มันมันมาแล้วนู่นแล้วมันมานู่นอย่าอย่าพลิกความลูก ต้องหนีก่อนนะต้องหนีต้องหนี ต้องหนีก่อน โอเค ข้าพเจ้าจะอยู่ตรงนี้แล้วไอ้บ้านะมันไปทางนั้นทำไมวะจุด A อยู่นี่นะเว้ยหรือว่ามันจะตีอ้อมวะ รอเครื่องบินนะครับผม อย่างน้อยก็ทำหน้าที่ SPAA ดีๆคันหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ทำอะไรละ รอเลทละรอเครื่องบินอย่างเดียว อ่าสำหรับใครที่สงสัยว่าไอ้รอยเขอะเปรอะเปื้อนพวกนี้มันล้างยังไงนะครับ ลงน้ำนะครับ ไม่ง่าย ลงน้ำช่วยคุณได้จริงๆ แต่แต่ประเด็นที่ว่าคุณจะลงทำไม <laughs> คุณจะลงทำไม ไม่ใช่ว่าลงนี่ลงตรงแม่น้ำนะครับ แม่น้ำใหญ่ๆเลยอะที่มันลึกๆอย่างนั้นนะ อะไรลอยวะ เฮ้ย อะไรลอยอะ ผมว่าน่าจะพอแอสซิสต์ชาวบ้านได้แหละ ถ้าไม่ตายซะก่อนนะเงียบกริบเลย <laughs> รู้สึกไม่ดีกูกลับไปกลับบ้านตัวเองดีกว่า โอเคมันมาแล้วนี่ไง มาแล้วมาแล้ว bomber มันมาแล้วเว้ย เต็มตัวเต็มตัว ดูซิมันจะมาทางไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา มันมาทางไหนมาทางไหน อ๋อ ไหนวะ โอ้ เวนมองไม่เห็น โอ้โห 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 กูยิงไม่ กูยิงไม่ได้ อ่ะมาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้กระสุนหมดอีก เอา อย่างน้อยขอให้ล่วงอ่ะ ขอให้ล่วง ขอให้ล่วง โหมันหันขนาดนี้แล้ว
It was at this moment
นายซีอุส
Jackson knew. He fucked up.
เอ้ย เวน โอ้โหเฮ้ย ไอ้บัดซบ อะไรของมันวะ โอ้โห แม่ พอ จบ พอแล้ว ไม่ไหว ไม่เอาแล้ว ไอ้บ้าเนี่ย ไม่เอาแล้ว พอ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ อ่า ไม่ต้อง request กันมาอีกนะครับผม <laughs> ไม่เอาแล้วนะครับ พอเหอะ ไม่ไหว งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมว่าผมนายซุปเหมือนเดิมนะครับ ก็แบ่งเวลาเรียนเล่นของให้ดี เพราะว่าเกมนี้ยิ่ง rank สูงยิ่งใช้เวลามากขึ้นนะครับผม แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ จากใจผมเลยนะ research ข้ามๆไปเถอะ